สุข ธรรมชาติน้อยๆสดชื่นแจ่มใสเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยฝนก็ตกเย็นสบายสุข เยอะมากค่ะ เขาให้เยอะเลย ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะคะ กับบรรยากาศค่ะ ชุ่มฉ่ำเย็นสบายฝนตกค่ะทุกท่าน ยินเสียงฝนไหมคะ กินก๋วยเตี๋ยวท่ามกลาง <laughs> อืม ทานเลยแล้วกัน อร่อยมาก บะหมี่ค่ะ บะหมี่เหลือง <laughs> นี่ค่ะ หมูแดง แล้วนี่ก็กวางตุ้ง ชิมก่อน ปรุงเรียบร้อยเลย ได้ยินเสียงฝนไหมคะ ฝนอาจจะดังนิดนึง น่าทาน บะหมี่เกี๊ยว บะหมี่หมูแดง ใส่ผัก คะน้า แดง น่าทาน บะหมี่เกี๊ยว บะหมี่หมูแดง แดง น่าทาน บะหมี่เกี๊ยว บะหมี่หมูแดง เผ็ดด้วย ใส่พริกเยอะค่ะ คะน้ากวางตุ้งแดง น่าทาน บะหมี่เกี๊ยว บะหมี่หมูแดง อืม สุก ธรรมชาติน้อยๆสดชื่นแจ่มใสเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยฝนก็ตกเย็นสบาย ใส่ผัก คะน้า อืม อืม อ๋อ สุดยอด เตี๋ยวหมูแดงนี่ค่ะ มีกวางตุ้งด้วย คะน้ากวางตุ้ง หอม อืม ควันขึ้นเลยนะคะเนี่ยค่ะ <laughs> เยอะมาก ใส่ผัก คะน้า อืม <laughs> อืม ทานเลยแล้วกัน อร่อยมาก เยอะมากค่ะเนี่ย เขาให้เยอะเลย ทานหมดหรือเปล่าคะเนี่ย เส้นเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าจะทานหมดหรือเปล่าแต่ก็อร่อยนะคะนี่ค่ะ มีเหลือง ไปมีความสุขค่ะทุกท่านนี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยว ได้ยินเสียงพูดไหมคะเนี่ยน่าจะได้ยินนะคะ เราต้องแข่งค่ะแข่งกับเสียงฝนทุกอย่างเราต้องแข่งขันกันนะคะทุกท่าน ทำให้มีความสุขค่ะทุกท่านนี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะคะกับบรรยากาศค่ะชุ่มฉ่ำเย็นสบายฝนตกค่ะทุกท่าน ยินเสียงฝนไหมคะกินก๋วยเตี๋ยวท่ามกลาง เยอะมากค่ะเนี่ย เขาให้เยอะเลยอ่างซ้ายฝน ด้านหน้าก็มีค่ะเห็นไหมคะร้อยแล้วค่ะ อยากเผ็ดหน่อยก็ใส่พริก จะได้แซ่บๆ <laughs> เพิ่งอุ่นมาค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูแดงนี่ค่ะมีกวางตุ้งด้วยคะน้ากวางตุ้ง หอม ควันขึ้นเลยนะคะเนี่ยค่ะ <laughs> เยอะมาก สั่งพิเศษมา อ๋อ สุดยอด <laughs> อืม ทานเลยแล้วกัน อร่อยมาก เผ็ดมากเลยพีไฟเลย ได้ยินเสียงฝนไหมคะ ฝนอาจจะดังนิดนึง เยอะมากค่ะเนี่ย เขาให้เยอะเลยมีความสุขค่ะทุกท่านนี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยว เผ็ดมากเลยก๋วยเตี๋ยวหมูแดงนี่ค่ะมีกวางตุ้งด้วยคะน้ากวางตุ้ง หอม ควันขึ้นเลยนะคะเนี่ยค่ะ <laughs> เยอะมาก นี่ค่ะ หมู หมูเนื้อแดง หมูเนื้อแดง ด้านหลังก็มีฝนตกด้านหน้าก็ฝนตก เย็นสบายเลย อร่อยมากเลยค่ะ มีความสายฝน ด้านหน้าก็มีค่ะ เห็นไหมคะ ทานหมดหรือเปล่าคะเนี่ย เส้นเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าจะทานหมดหรือเปล่า แต่ก็อร่อยนะคะนี่ค่ะ มีเหลือง ท่ามกลาง บรรยากาศฝนตกนี่ค่ะ ฝนตก ธรรมชาติ เผ็ดมากเลยพี่ <laughs> ทานเลยแล้วกัน อร่อยมาก มันสุก <laughs> ใส่ผัก คะน้า ทานเลยแล้วกัน อร่อยมาก เผ็ดด้วย ใส่พริกเยอะค่ะ คะน้ากวางตุ้งไอมีความสุขค่ะทุกท่านนี่ค่ะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยว ทานหมดหรือเปล่าคะเนี่ย เส้นเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าจะทานหมดหรือเปล่า แต่ก็อร่อยนะคะนี่ค่ะ มีเหลือง เยอะมากค่ะเนี่ย เขาให้เยอะเลย ท่านได้ยินเสียงพูดไหมคะเนี่ย น่าจะได้ยินนะคะ มันต้องแข่งค่ะ แข่งกับเสียงฝน ทุกอย่างก็ต้องแข่งขันกันนะคะทุกท่าน ทำให้ ใส่ผัก คะน้า นี่ค่ะ หมู หมูเนื้อแดง หมูเนื้อแดงมีความสุขค่ะทุกท่านนี่ค่ะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะคะ กับบรรยากาศค่ะ ชุ่มฉ่ำเย็นสบาย ฝนตกค่ะทุกท่าน ยินเสียงฝนไหมคะ กินก๋วยเตี๋ยวท่ามกลางธรรมชาติน้อยๆ สดชื่นแจ่มใสเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย ฝนก็ตกเย็นสบาย ด้านหลังก็มีฝนตก ด้านหน้าก็ฝนตก เย็นสบายเลย อร่อยมากเลยค่ะ มีความ ก๋วยเตี๋ยว นี่เห็นไหมคะ อู้เยอะแยะเลยค่ะ ใส่ผัก คะน้า อืม มีความสุขค่ะทุกท่านนี่ค่ะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยว ความสุข <laughs> ด้านหลังก็มีฝนตก ด้านหน้าก็ฝนตก เย็นสบายเลย อร่อยมากเลยค่ะ มีความธรรมชาติน้อยๆ สดชื่นแจ่มใสเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย ฝนก็ตกเย็นสบาย ทานหมดหรือเปล่าคะเนี่ย เส้นเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าจะทานหมดหรือเปล่า แต่ก็อร่อยนะคะ นี่ค่ะ หมี่เหลือง เตี๋ยวหมูแดงนี่ค่ะ มีกวาง